บริษัทไทเทนโกลบอลคอนเทนต์จำกัด ได้จัดพิธีบวงสรวงและแถลงข่าว แนะนำซีรีส์ณศูนย์การค้าโชว์ดีซีพร้อมกับกองทัพนักแสดงมากมาย อาทิ เฟรมชวินโรจน์ลิขิตเจริญสกุล รับบทเป็นคุณหมอตะวัน และฟลุ๊คพงศกรวงเพียร รับบทเป็นหมอก หนุ่มวินมอเตอร์ไซค์พร้อมกับเหล่านักแสดงอีกมากมาย แถมในงานยังมีการเปิดมิวสิกวิดีโอเพลงประกอบซีรีส์ครั้งแรก หยุดหัวใจจากศิลปินชื่อดัง Three Man Down และสัมภาษณ์พูดคุยกับเหล่านักแสดงในการถ่ายทำซีรีส์รักนาย My Ride พร้อมกันนั้นยังมีโชว์เพลงสุดพิเศษ คู่จิ้นหมอกับมอเตอร์ไซค์เพลงกลัวเธอรู้ จากเฟรมชวิน และฟลุ๊คพงศกร โดยซีรีส์รักนาย My Ride จะออกอากาศทุกวันพฤหัสบดี เวลา 23 นาฬิกา ทางช่อง GMM 25 เริ่มตอนแรกวันที่ 27 มกราคม 2565
วันนี้ยังไงครับได้ฤกษ์ดีบวงสรวงก็แบบเปิดตัวแล้วครับกับซีรีส์เรื่องนี้ครับ
ครับก็ต้องขอบพระคุณนะครับสื่อมวลชนทุกๆท่านนะครับที่สละเวลามาร่วม ในงานพิธีบวงสรวงนะครับในช่วงเช้าแล้วก็ ช่วงสายที่ผ่านมานะครับเราก็เป็นการแถลงข่าวนะครับเปิดตัวซีรีส์รักนาย MYRIDE นะฮะซึ่งจะออกอากาศนะครับวันที่ 27 มกราคมนี้แล้วนะครับทาง GMM 25 นะครับเวลา 5 ทุ่มหลังรายการแฉครับผม
เส้นเรื่องของมันประมาณไหนครับ
เส้นเรื่องนะครับเรื่องนี้นะครับดัดแปลงมาจากนวนิยายนะครับบทประพันธ์ของหมอแพทย์นะครับหรือว่าหมอตุ๊ดนะฮะจากนิยายเรื่องรักนาย My Ride ซึ่งก็ถูกนะครับดัดแปลงแล้วก็ตีพิมพ์นะครับเป็นนิยายนะครับเป็นประมาณ 10 ภาษาทั่วประเทศทั่วโลกนะครับแล้วก็ดัดแปลงมาเป็นนิยายนะครับเป็นเรื่องราวของคุณหมอนะครับจบใหม่นะครับหมออายุรกรรมนะฮะก็มีแฟนมีความรักอยู่แล้วแต่โลกมันหมุนทุกวันนะครับบังเอิญได้มาเจอกับวินมอเตอร์ไซค์นะครับพระเอกของเราที่เพิ่งอกหักมาไม่อยาก spoil มาก
อ้อ
แต่อยากให้ แฟนๆนะครับที่ทั้งแฟนนิยายหรือว่าแฟนคลับสาวสาวสายวายนะครับแฟนๆ BL ไปรับชมกันครับผม
อ่ะน้องโฟครับของเรายังไงบ้างครับเรื่องนี้
ครับก็เรื่องนี้ถือว่าเป็นซีรีส์วายเรื่องแรกของผมเลยครับก็ ท้าทายนะครับผมก็ตื่นเต้นแต่ในเรื่องของ character ตัวละครเนี่ยผมจะไม่ค่อยยากเท่าไหร่ครับในเมื่อถ้าเทียบกับตัวหมอตะวันครับเพราะว่าตัวหมอกเนี่ยเป็นวินมอเตอร์ไซค์ครับผม detail รายละเอียดคำศัพท์ยากๆอะไรเงี้ยก็จะไม่มีครับจะหนักไปทางหมอซะมากกว่าใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
เฟรมของเรายังไงหมอหนักยังไงบ้างครับต้องไปเรียนรู้ดูอะไรเกี่ยวกับหมอไหมครับ
ก็ มีการเวิร์กช็อปครับแล้วก็มีการหาข้อมูลว่าแบบ คนเป็นหมอเนี่ยเขาคุยกันเรื่องอะไรแล้วก็เรื่อง ตำแหน่งเขาเรียกว่าระดับชั้นที่เรียนจบแล้วเราเป็นแพทย์เฉพาะทางแล้วก็เป็น Resident เป็น อะไรต่างๆคือมีการลาวอร์ดมีอะไรอย่างเงี้ยเป็นศัพท์แพทย์ที่เป็นศัพท์เฉพาะอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะยากนิดนึงแล้วก็ Character ของหมอตะวันก็จะแบบมีความเขาเรียกว่าเป็นคน sensitive เป็นคนบอบบางเป็นคนอ่อนไหว อะไรอย่างเงี้ยครับผมก็พยายามที่จะดีไซน์แล้วก็ ทำให้ตัวละครนี้มันน่าสนใจคือว่าเหมือนเราก็ ไม่เคยแบบไร้เดียงสาในเรื่องของความรักด้วยแล้วก็เหมือนกับว่าถ้าใครดูเรื่องนี้ก็จะเหมือนกับว่าเติบโตไปพร้อมๆกับตะวันเลยนะครับผมเพราะตั้งแต่ EP แรกจนถึง EP สุดท้ายเนี่ยเขาจะมีพัฒนาการแล้วก็การเติบโตในเรื่องของความรักแล้วก็ในเรื่องการใช้ชีวิตของเขายังไงบ้างครับผม
อ่ะน้องเบสครับของเรายังไงบ้างเลยครับ
ครับก็ของผมนะครับก็รับบทหมอบอสนะครับ คือหมอบอสเนี่ยต้องเรียกว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีความเป็น perfectionist สูง ค่อนข้างจะ ตีตัวเองอยู่ในกรอบ เพื่อให้ไปได้ถึงจุดหมายปลายทางที่เขาตั้งเอาไว้ตั้งแต่แรก แต่ ก็มีวันหนึ่งที่มีทอยที่เข้ามานะครับ เพราะว่าเขาจะมาเป็นจุดเปลี่ยนของบอสที่ทำให้ชีวิตบอสเนี่ยมันเปลี่ยนไป จากที่เขามองโลกแบบหนึ่งก็จะปรับเปลี่ยนไปอีกรูปแบบหนึ่งเพราะว่าทอยครับ
อืม เอออ่ะพี่ยุ่นครับของเรายังไงครับเราเปลี่ยน
ก็เป็น
ของเรายังไงบ้างเอ่ย
รุ่นน้องของพี่บอสครับใน มหาลัยนะฮะก็เป็นคนกวนๆดื้อๆอะไรเงี้ยแต่เป็นคนหัวดีครับ แล้วก็ชอบมาสายชอบกวนเขารุ่นพี่อะไรเงี้ยจน ตกหลุมรักเขาตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้อะไรเงี้ยก็เป็นจุดเริ่มต้นของเราสองคนครับ
คู่เรายังไงครับเคมีแบบความฟินความจิ้นอะไรอย่างเงี้ยประมาณไหนครับได้เห็นกันเยอะไหมเอ่ย
ก็
เห็นมีแบบจุ๊บจุ๊บกันแล้ว เออ
เฮ้ย
ต้องดู
อย่างอื่นเนี่ยเดี๋ยวไว้ไปรอตอน on air แล้วกันดีกว่านะครับ
ต้องไปดูต้องไปดู
จะได้ไม่ spoil ใช่ไหมครับ
เออ เออแต่
แต่ moment น่ารักน่ารักเนี่ยมีอยู่แล้วครับเดี๋ยวรอดูแน่นอน
มีแน่นอนครับสำหรับ
เออ
moment
โอเคมาทางคุณพ่อครับยังไงบ้างครับตัดสินใจรับเรื่องนี้ครับคุณพ่อ
เออ จะว่าไปแล้วนะความน่ารักก็ไม่แพ้เด็กๆนะ
คู่เราก็ต้องมีใช่ไหมคุณพ่อ
เสียดายครับว่าวันนี้แหมภรรยาไม่มา <laughs> พอดีน้องแพทติดธุระก็เลย มาพูดคุยเหมือนเป็นตัวแทนแพทไปด้วยนะครับแล้ววันนี้ก็ดีใจนะที่ได้มาร่วมงานในซีรีส์นี้เพราะว่า ทีแรกตอนที่เข้าไป ใน การแสดงใหม่ๆรู้สึกมันก็เขินตัวเองนะแต่พอเราเข้าใจบทเราเข้าใจเรื่องราวของละครแล้วมันรู้สึกว่า เราก็หลุดเข้าไปเหมือนกันแล้วทำให้ตัวละครมันน่ารัก คือวัยที่เป็นผู้ใหญ่แล้วแล้วมีความกุ๊กกิ๊กน่ารักคือมันไม่น่าเกลียดคือดูแล้วมัน รับรองเลยคนดูต้องยิ้มตามแล้วที่สำคัญคือว่า คู่เนี้ยจะคอยสอนหลานๆจะคอยเตือนหลานๆคอยช่วยเหลือ support หลายๆอย่าง ก็เนี่ยคือลุงชีพกับอาเดชนี่แหละเป็นเจ้าของอู่รถแล้วก็มีหลาน เจ้าหมอก มาเป็นวินมอเตอร์ไซค์ พูดแค่นี้พอเดี๋ยวไปตามดูสนุกมากจริงๆ
ครับพี่พัฒน์ของเรายังไงบ้างครับ
ครับผมของผมก็หมอปอก็ส่วนมากจะเป็นคู่กับน้องเฟรมแต่ตอนแรกอะไรเงี้ยครับก็เป็นน่าจะเป็นตัวแทนของคนที่ทั่วๆไปแหละที่ เวลามีความรักแล้วเรารู้สึกว่ามันเจอคนที่สุดท้ายแล้วเราคิดว่าดีอ่ะแต่สุดท้ายมันไม่ match กันอ่ะ มันจะหาทางออกของความรักนี้ยังไงแบบจะทำยังไงดีที่จะเหมือนให้แยกจากกันด้วยดีอย่างเงี้ยมันก็จะต้องมีอุปสรรคที่เกิดขึ้นอะไรเงี้ยครับ
อืม คู่ของเรามีคู่ไหมพี่พัดหรือต้องไปลุ้นต้องไปดูอีกอะไรอย่างนี้
ของผมหมอของผมก็นี่ไงคู่ หมอ
อ๋อ
ตะวันแต่ว่าตอนหลังไม่รู้ยังไงต้องไปดูเอา
อ่าโอเคอ่ะ
อ่
ครับ
มาที่สาวสวยของเราครับกิ่งยังไงบ้างเอ่ยของเรา
า ค่ะก็เป็น รับบทเป็นหมอนาเดียค่ะในเรื่องชื่อนกก็คือเหมือนตามที่เล่าไปเลยคือ เป็นคนที่นกผู้ชายตลอดก็คือเป็นคนที่คาดหวังไว้สูงความที่เราเป็นหมอแต่ก็คือได้มาเจอกับบาริสต้าก็คือเป็นความรักที่ต่างขั้วกัน
อืม ของเราเหมือนค่อนข้างจะดราม่าอะไรไหมหรือว่าต้องมีดึง
เอาจริงหนูไม่บอกดีกว่าว่าหนูดราม่าหรือหนูอะไรอ่ะ
เออ
<laughs> เพราะจริงๆมันไม่ดราม่าเลยค่ะใช่จะแบบคนดูดูตามแล้วอาจจะยิ้มแล้วก็มีความสุข
อืม อ่าครับอ่ะ
ค่ะ
หนึ่งท่านครับบทอะไรยังไงครับ
ผม รับบทเป็นมะยมนะครับเป็นบาริสต้านะก็คือเป็นเปิดร้านกาแฟอยู่ในโรงพยาบาลของพวกหมอทั้งหลายนะครับ
ใช่
แล้วก็เราเป็นคนที่แบบว่าค่อนข้างที่แบบเจียมตัวเจียมตัวแล้วก็ไม่ค่อยมีความมั่นใจเราแอบชอบคนคนหนึ่งก็คือหมอนาเดีย ก็คือเป็นเหตุผลหลักที่เรามาเปิดร้านกาแฟในโรงพยาบาลแห่งนี้
อืม
นะครับก็ เรื่องราวจะเป็นไงก็อยากให้ติดตามนะครับผมแล้วก็สิ่งที่ท้าทายอีกอย่างก็คือเป็นคู่หญิงชายคู่เดียว
อืม
อ่าใช่
ในเรื่อง ก็หวังว่าจะได้ไปนั่งในหัวใจของแฟนคลับวายหลายๆคนนะครับฝากด้วยนะครับ
ครับคุณพี่ฝากปิดท้ายหนะครับเรื่องนี้จะได้ชมเมื่อไหร่ on air ช่องทางไหนอะไรยังไงครับ
ครับก็ขอฝากนะครับแฟนๆนะครับให้ติดตามรับชมนะครับ on air ทุกวันพฤหัสบดีนะครับทาง GMM 25 นะครับ EP แรกนะครับ on air วันที่ 27 มกราคมนี้นะครับแล้วก็สามารถรับชมย้อนหลังได้ผ่านทาง VTV นะครับ เวลาตี 1นะครับก็ฝากแฟนๆนะครับเป็นกำลังใจให้หมอกกับตะวันแล้วก็น้องๆทุกคู่เลยนะครับขอบพระคุณครับผม
โอเคขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ